สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Raishinxi Channel นะครับผมก่อนสวัสดีครับ อยู่กับเกม Minion Rumble เช่นเคยนะครับ EP ที่ 4 และคลิปที่ 4 แล้วนะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงการดันค่าพลังของตัวละครเราครับนะดัน CP นี่แหละว่าจะทำยังไงให้มันดันได้บ้างนะครับ รวมถึงเพชรอะครับที่มีเนี่ยเอาไปเปิดอะไรนะที่จะสามารถดัน CP ของเราได้มากที่สุด ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้จะเป็นเล่นตามฉบับของผมนะ คือมันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิดก็ได้ ไม่มีใครรู้นะครับ แต่ผมเล่นแบบนี้มา จนตอนนี้พลังอยู่ที่ 2,164K หรือว่า 2,164,000 นั่นเองนะครับนะก็เรียกว่าสะสมมาอย่างยาวนานนะครับ ตรงนี้ครับก่อนจะเริ่มนะสำหรับสัปดาห์นี้มันมีกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับ ก็คือกิจกรรมเพาะปลูกนะฮะก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันวิธีการเล่นนะฮะในการปลูกต้นไม้นี้ให้คุ้มค่าที่สุด ให้คุ้มค่าที่สุดฟังนะให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะซึ่งเราจะต้องปลูกต้นไม้นี่แหละคือมันจะมีหลายแบบมากนะครับดูจากคลังได้เนี่ยมันจะมีต้นไม้อยู่ไม่ใช่ต้นไม้ดอกไม้อยู่ 6 ชนิดนะครับ6ชนิดนี้เลย สีแดงนี่ก็คือขายได้แพงที่สุด ซึ่งเราต้องปลูกเรื่อยๆครับปลูกเรื่อยๆครับพยายามเก็บเกี่ยวเรื่อยๆครับต้องเข้าเกมบ่อยมากครับสำหรับกิจกรรมนี้จะแตกต่างจากการขุดเหมือง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา อันนี้ต้องเข้าเกมบ่อยนะเพราะเราต้องมาเก็บมาปลูกมาเก็บมาปลูกนะครับส่วนวิธีการขายนะครับพอเราเก็บมาแล้วครับอย่าเพิ่งรีบขายดูดีๆก่อนนะฮะดูดีก่อนในที่นี้คือเวลาเรากดขายอะอย่างอันนี้เราผมมีเนาะเวลาเรากดขายมันจะมีราคาที่ต่างกันมันจะมีราคาที่ต่างกันนะครับมีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราจะต้องขายอันสีแดงนะฮะ เราดูราคาก่อน range ราคาเนี่ยเห็นปะของดอกเนี้ยมันจะอยู่ที่ 280ถึง300ถ้าเป็นระดับ legend นะครับซึ่งเราต้องขายที่เป็นแดงอย่างอันเนี้ย300สีแดงโอ้โห max สุดขายดีรออะไรถูกปะแบบนี้จบนะสมมุติมาดูดอกต่อไปอันนี้ อ่ะดูนี้ก่อน legend จะอยู่ที่630ถึง675แต่จริงๆอ่ะเข้าไปดูข้างในได้นะครับก็เนี่ยไม่มีสีแดงเก็บเลยเก็บเลยยังไม่ต้องรีบขายใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบขายนะฮะใจเย็นนะอย่างอันนี้ไม่มีสีแดงเหมือนกันไม่ต้องรีบขายครับเราเก็บได้ดอกไม้เราเก็บได้นะฮะอย่างอันนี้มีสีแดงครับ2475ดูก่อนราคาสุดไหมโอ้โห2475ราคาสูงสุดอย่างนี้รอซอสอะไรครับก็กดเลยครับก็เนี่ย29,000นะซึ่งราคามันจะ refresh ทุกๆ2ชั่วโมงนะครับทุกๆ2ชั่วโมงเพราะฉะนั้น รอไปครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นกิจกรรมนี้ใจเย็นครับเพราะว่าเราต้องแลกให้คุ้มค่าที่สุดซึ่งถ้าสมมติเราไม่พอใจในตอนนี้เรากด re ได้ไหมกด re ได้นะใช้โฆษณา re ก็ได้หรือว่ามีตั๋ว refresh นะก็สามารถ re ได้เช่นกันนะครับสามารถ re ได้เลยนะสมมติว่าเฮ้ยอยากขายแล้ว ไม่มีขายทีว่ะอะไรเงี้ยก็กด re ไปได้นะครับโดยที่ก็จะได้เหมือนกันนะฮะจากการทำ ภารกิจต่างๆนะทั้งเมล็ดทั้งไอ้ที่เร่งความเร็วในการโตหรือแม้กระทั่งไอ้ใบลีก็ได้จากอันนี้นะแต่ผมรับไปหมดแล้วฮะขอโทษนะครับ ไอใบรีครับใบ reset นะมันก็รับจากตรงนั้นเหมือนกันนะครับพยายามทำไปเรื่อยนะครับก็เก็บสะสมนะฮะแล้วก็มาแลกของรางวัลเนี่ยครับซึ่งรอบนี้นะเป็นแชมเปี้ยนระดับ สีทองนะฮะซึ่งรอบก่อนมันเป็นอุปกรณ์เนาะแต่รอบนี้เป็นแชมเปี้ยนครับก็นี่เลยมันสามารถเลือกได้1ตัวนะฮะก็ 200,000 ครับเนี่ยผมพยายามแลกให้มันคุ้มที่สุดอย่างที่บอกครับแลกคุ้มที่สุดและพยายามแลกอันนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ 200,000 ดันให้สุดครับเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะส่วนอื่นถ้าสมมติว่าเรา ไม่สุดจริงนะไม่สุดจริงหมายถึงว่าสมมติหรือแลกไปแล้ว1ครั้งแล้วมันเหลืออ่ะผมแนะนำให้แลกอะไรบ้างก็มีแลกชิ้นส่วนอันนี้นะครับเพื่อไปอัพตัวละครแลก fairy นะเดี๋ยวค่อยอธิบายว่าทำไมถึงผมถึงเลือก fairy นะครับประมาณนี้นะฮะเน้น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 อันเนี้ยเน้นชิ้นส่วน fairy ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับกิจกรรมนี้ไม่ได้ยากแต่ต้องใช้เวลากับมันหน่อยรวมถึงมีรางวัลอันดับนะครับซึ่งรางวัลอันดับเนี้ยเป็นราย สัปดาห์นะฮะก็คือระยะเวลากิจกรรมเลยพยายามจบที่1ครับเดี๋ยวจะได้กรอบดอกไม้อันสวยงามนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะไม่ต้องรีบใจเย็นนะครับพยายามขายให้ได้เยอะที่สุดครับซึ่งตอนนี้ของผมมีคู่แข่งอยู่ประมาณนี้ฮะก็มันมีคนนำผมอยู่แต่ไม่เป็นไรมีเวลาอีกหลายวันนะครับค่อยไปแซงตอนท้ายก็น่าจะยังทันนะนอกจากไอ้นี่มันเล่นเป็นเหมือนกันนะถ้าไอ้นี่มันเล่นเป็นเนี่ยถ้าไอ้นี่มันเล่นเป็นผมอาจจะแซงไม่ได้นะต้องดูอีกทีนั่นเองนะครับผม โอเคฮะ มาเข้าเรื่องหลักของเรากันดีกว่านะฮะแวะกิจกรรมกันสักเล็กน้อยไปแล้วก็ การดัน CP นั่นเองนะครับการดัน CP หรือการดันค่าพลังนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดครับอย่างที่ผมเคยบอกไปแทบจะทุกคลิปมันก็คือการตั้งแคมป์ครับนะ กดตลอดเวลาตั้งแคมป์ด่วนให้หมดตัวนี้ผมกดตั้งแคมป์ด่วนจนเกลี้ยงนะฮะพยายามต้องตั้งแคมป์ด่วนเรื่อยๆเนี่ยเวล up ไม่พอเวล up ไม่พอครับได้อะไรได้เงินได้ XP ได้ชิ้นส่วนอัพต่างๆได้ของมาผสมอะไรแบบนี้นะครับคือมันต้องตั้งแคมป์ด่วนให้ครบครับในแต่ละวัน ดีกว่าปล่อย energy เหลือทิ้งนะฮะอันนี้คืออย่างแรกเลยอย่างที่2ครับถ้าจะให้คุ้มค่าที่สุดอันนี้อาจจะต้องเติมนิดนึงนะฮะก็ จัดไปแพ็คแบบไม่จำกัดนะฮะ699กดไปได้เลยผมกดไปแล้วนะฮะอันนี้เรียกว่าคุ้มทำไมถึงคุ้มฮะเพราะว่ามันจะได้เนี่ยรายได้ตั้งแคมป์บวก 10% นะครับจำนวนตั้งแคมป์ด่วนบวกอีก3คือทั่วไปผมจำได้ไม่ผิดถ้าน่าจะ5หรือ6ป่ะแต่ผมบวกไปเป็น8หรือ9เนี่ยนะฮะนะครับมีได้พลังงานสูงสุดอีกอะไรแบบนั้นซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะทำให้เราเติบโตครับซึ่งผมเนี่ยเสีย699นี้ไปตั้งแต่วันแรกนะครับที่ Global Launch เลยนะซึ่งผมไม่ได้เติมอันอื่นเลยมีเติมอีกอันเดียวเท่านั้นครับคือพาสอุปกรณ์นะแต่ข้ามมันไปแล้วกันนะข้ามมันไปแล้วกันไม่ต้องทำตามก็ได้เพราะตอนนั้นผมบ้ามากอยากได้อุปกรณ์นะผมก็เลยไปกดพาสอุปกรณ์ไปครับเนี่ยนะดูนะ419แต่พาสอื่นผมก็ไม่ได้เติมนะคือตอนนั้นผมอยากได้อุปกรณ์ก็เลยกดไปนะฮะโอเคเข้าเรื่องกันต่อเมื่อกี้2จุดแล้วนะแรกคือตั้งแคมป์2คือถ้าซื้อแพ็ครายเดือนได้ก็จัดไปแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่เราไหวนะฮะ ส่วนการดันนะฮะการดันวิธีการอื่นๆนะฮะก็คือการผสมของเนี่ยแหละนะหลายๆคนอาจจะเคยชินผสมรวดเดียวเรื่อยๆผสมรวดเดียวเรื่อยๆแบบเนี้ยฮะมันไม่ได้ผสมของม่วงให้เรานะเห็นปะของม่วงมันไม่ได้ผสมนะของม่วงเราต้องมากดผสมเองนะเนี่ยสมมติผสมปืนก็ต้องมากดเองอะไรเงี้ยแล้วค่อยกดผสมนะครับซึ่งเราต้องมากดผสมด้วยนะฮะ แล้วก็มีคนทำไกด์ในกลุ่มอยู่นะฮะลองไปดูได้ว่าอะไรบวกอะไรเนาะอย่างม่วงก็ต้องขึ้นเป็นทองเนาะส่วนทองก็จะขึ้นเป็นแดงเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนนี้ผมตียัดสุดละยัดสุดในที่นี้คืออยู่ทอง3นะคือม่วงมันจะเป็นระดับ1 2ส่วนทองจะเป็น1 2 3แล้วก็ค่อยขึ้นแดงนะฮะจังหวะเลื่อนเปลี่ยนสีเอาง่ายๆจังหวะเลื่อนเปลี่ยนสีมันจะต้องใช้ของซ้ำกันหมายถึงของที่เป็นของตัวเองอย่างเกาะ S อันเนี้ยถ้ามูจะขึ้น แดงนะครับก็ต้องใช้อันเดียวกันถึง2อันนะฮะไม่ได้หาง่ายๆนะครับไม่ได้หาง่ายๆนะบอกเลยกว่าจะขึ้นได้ก็ลำบากลำบนอยู่พอสมควรแต่สำหรับใครที่ไม่ได้เล่นตัวยิงปืนนะฮะไม่ได้ยิงอย่างธนูแบบผมเนี่ยก็จะอาจจะขึ้นง่ายหน่อยเพราะว่าของมันไม่ได้ระดับ S มันก็หาง่ายทั่วๆไปนะครับมันต้องผสมให้ดีครับแล้วก็เพื่อจะดันให้ได้ที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่สมมติของทองทั่วไปธรรมดานะของทองทั่วไปธรรมดาสมมติผมถุงมือเนี้ยมันก็แค่เอาอะไรก็ได้ขึ้นมาเป็นทองเอาอะไรขึ้นมาได้เป็นทองก็คืออะไร ก็คือเราก็ต้องผสมอะไรสักอย่างให้ขึ้นเป็นทองครับสมมติเราก็จะเลือก ถุงมือเนาะเราก็ต้องหาถุงมือที่เหมือนกัน ห้ามกินไปพร้อมๆกันนะเว้ยสมมติถุงมือผมมีอยู่5ลายนี้ผมมีอันนี้ซ้ำกัน2อันแปลว่าผมทำ2อันเนี้ยผมทำแค่2อันนี้ให้ได้บวก2เว้ยให้ได้เป็นม่วง2เนี่ยตีให้ได้ม่วง2แล้วก็กินกันเองเพื่อขึ้นทองแล้วเอาทองไปอัพต่อแบบนั้นนะครับคือถ้าใครงงเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะฮะเป็นไกด์ที่มีคนทำในกลุ่มอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือวิธีดัน CP ให้ได้มากที่สุดคือเราพยายามดันให้ได้ที่สุดเท่านี้นะครับตามที่ผมดันเพราะตอนนี้ผมต้องใช้ของเยอะมากในการจะขึ้นแดงนะไม่มีนะฮะอันนี้คือการดัน CP อันแรกนะครับส่วนเรื่องการอุปกรณ์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะก็แล้วแต่สายเนาะสีจำง่ายๆสีขาวมันเน้นไปทางแชมเปี้ยนส่วนสีดำเน้นไปทางมินเนี่ยนจำง่ายแค่นี้ก่อนนะไปศึกษาลองไปศึกษาดูอีกทีว่าเราชอบแบบไหนนะครับผม อีกหนึ่งจุดที่ดัน CP หรือค่าพลังได้ก็คือแชมเปี้ยนเนี่ยครับพยายามเล่นด่านเรื่อยๆนะเว้ยเพื่อให้มันปลดล็อกอ่ะเอาแสงอาทิตย์แสงจันทร์นะครับไปปลูกต้นไม้ไอ้ที่มันเป็นต้นไม้ยาวๆอ่ะไปปลดล็อกให้ได้ครบ9ช่องมันจะได้ใส่ให้ได้สุดนะใส่ให้ครบทุกตัวนะครับตรงนี้แล้วที่สำคัญเลยนะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงนะหมายถึงว่า guardian ต้องใส่ guardian ไหมไม่จำเป็นผมใส่มิกกี้ไว้เพราะมิกกี้ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมนะเว้ยมิกกี้ขอแค่อยู่ในหน้านี้เพื่อให้การ์ดมันออกง่ายขึ้นแค่นั้นเองเพราะมันจะมี perk ในต้นไม้ครับที่จะทำให้การ์ดที่เราใส่เหล่านี้มันออกง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเราอยากใช้ตัวไหนเราใส่ไปข้างบนนี้นะครับซึ่งจริงๆผมก็อยากเปลี่ยนอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะตรงนี้เป็นน้องนี่แต่น้องนี่คือ มันสร้าง damage ใส่ศัตรูทุกตัวที่ถูกยั่วยุอันนี้ผมเฉยๆแต่ว่าตอนนี้มันระดับ 2 ก็คือเน้นพลังไปก่อนนะจริงๆอยากเปลี่ยนเป็นน้องหมีนะฮะเป็นน้องหมีเพราะว่า damage การโจมตีบวก400เลยก็ยัดเต็มจัดเต็มอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับก็อันนี้เป็นการดัน CP ได้แต่ว่า จุดเด่นจุดดีของตัวแชมเปี้ยนอ่ะมันผสมได้เรื่อยๆเลยคือมันจะผสมให้เรายันขึ้นทองอะครับไม่ต้องมานั่งเลือกเองเหมือนอุปกรณ์แต่อุปกรณ์เราต้องมานั่งเลือกเองเพราะฉะนั้นอุปกรณ์น่ะต้องใช้เวลากับมันมากๆพยายามดูดีๆครับอย่ากินของเล่นนะพูดเลยมันต้องดูละเอียดจริงๆนะครับใช้ซ้ำกันเพื่ออัพต่ออะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญมากอีกหนึ่งจุดครับ minion สำคัญเหมือนกันครับเอาจริงๆมันคือมันอย่างที่ผมบอกนะถ้าเป็นสไตล์ผมมันสำคัญแทบทุกจุดเลยเว้ยเพราะอย่าง minion นะครับมันได้อะไรเนี่ยมันได้ Attack Final มันได้ HP Final นะครับคือการเปิดมาได้เนี่ยมันก็จะเพิ่ม stat เรามากขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น minion ก็น่าสนใจในการเปิดเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้พอเปิดมามันจะได้เป็นเซตนะฮะสมมติเราครบเซตปุ๊บอะมันจะบวกค่าพลังผมกลุ่มลับในป่าเนี่ยดูขึ้นมา3 3 3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันได้บวกเพิ่มยับเลยนะเพราะฉะนั้น minion ก็เป็นอีกหนึ่งจุดจำเป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดผมมองว่าเป็น fairy ที่ดูจะง่ายที่สุดในการดัน CP หรือดันค่าพลังนะครับคือตรงเนี้ยอ่ะผมติ๊กอัปเกรดได้ออกก่อนคือมันจะโชว์ทุกอันที่เรามีเว้ย แต่เราต้องติ๊กที่อัปเกรดได้ผมจะติ๊กที่อัปเกรดได้เสมอเพราะเพื่อดูว่าอันไหนมันอัปเกรดได้เว้ยเพราะเราอัปเกรดพวกเนี้ย คือมันก็จะได้ค่าพลังเช่นกันนะคือต่อให้เราไม่ได้ใส่มันการใส่คือการที่ดูเฉยๆว่าเราอยากได้ skill อะไรอย่างนี้ Attack Champion Warrior บวก 10% นาน 10 วินาทีเพราะฉะนั้นผม ใส่อันนี้นะครับมันจะมีอันที่เวล10แต่อันนี้มันเป็น HP สูงสุด Champion Guardian แต่ผมไม่ค่อยใช้ Guardian ไง นะเพราะฉะนั้นดูแค่ตรงนี้เองแต่สุดท้ายแล้วพลังมันเพิ่มนะเอาจริงๆพลังมันเพิ่มจากอะไรสมมติอันนี้บวก2อยู่แล้วถ้าเราบวก5เนี่ยมันก็จะเป็น Attack อุปกรณ์ Fairy บวก 1.5 นะคือมันก็จะได้พลังเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำให้ดูก็ไปกดเปิดเพิ่มซะเลยนะฮะตรงนี้ Fairy จัดไป เท่าไหร่เดีย50 ครั้งก่อนแล้วกันนะ โบะ โบะมาปุ๊บ พอไหมไม่รู้นะฮะพอไหมไม่รู้อัปเกรดได้ตรงนี้2ขึ้น4เดี๋ยวเอาอันง่ายๆดีกว่าอันง่ายๆอันนี้ขึ้น15ได้ไหมโอ้ขึ้นไม่ได้ว่ะหรือผมต้องเปิดเพิ่มอันนี้โอ้ อะไรวะนะ มีขึ้นโชว์ได้ไหมฮะแป๊บนึงนะขอหาก่อน โอ้เหมือนจะไม่มี เหมือนจะไม่มีโอเคไม่เป็นไรถ้ามันไม่มีเราก็ใช้เพชรแก้ปัญหาครับ อันเนี้ยอันนี้ได้อันนี้ได้เวล15มันจะได้ปลดล็อกเพิ่มเนาะก็ HP อุปกรณ์ Fairy บวกไปโบ๊ะ เห็นไหม CP เพิ่มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับ แต่ถามว่าถ้าไอตัวไอเนี้ยเศษแสงดาวเราเหลือเราอัพได้หมดเลยนะ แต่พอดีผมเก็บไว้ให้แบบมันถึงขั้นอ่ะ มันถึงขั้นนี้คือแบบให้มันถึงทีละ5เว้ยทีละ5เพราะทีละ5มันจะปลดล็อกเพิ่มเนี่ยอ่ะปลดล็อกเพิ่มก็ได้ CP เพิ่มอะไรแบบนี้ แต่อย่างอันนี้ผมอัพไปมันเวล7มันยังไม่ถึงเวล10ก็เก็บไว้ก่อนได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เพราะฉะนั้น fairy สำคัญเหมือนกันนะครับ และสุดท้ายทักษะ เอาจริงๆผมรู้สึกว่าในส่วนตัวผมนะ โคตรดวงซวยเลย คือกดมาแม่งยังไม่ออก S S S หรือ S S S เลย เพราะฉะนั้นผมทำอะไรรู้ไหมผมตัดใจทุกอย่างเลยเว้ยผมตัดใจเททิ้ง แล้วผมกดให้แม่งแดงทุกตัวเว้ย เพื่อให้ได้ขยาย damage ที่สร้างใส่ศัตรู 35% ผมแดงหมดหน้าตักอ่ะ เออ แล้วเดี๋ยวเก็บเยอะๆเลย เก็บเยอะแล้วค่อยไล่เปลี่ยนทีละอันเลยเว้ย เออ เก็บเยอะเดี๋ยวค่อยไล่เปลี่ยนทีละอันเลย ตอนนี้เอาเท่านี้ไปก่อนนะ ทักษะมันยากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นการดันพลังดัน CP ของตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้น อีกหนึ่งจุดนะฮะที่ผมบอกไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้เรื่องต้นไม้เนาะอัพต้นไม้เนี่ยมันก็เพิ่ม CP เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินก็มาอัพมันต้องใช้เงินเยอะอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยแหละฮะก็ มันก็ต้องพยายามดันให้ได้มากที่สุด แต่ผมคิดว่าสิ่งที่คนไม่รู้ก็คือการมาผสมไอ้ตัวอุปกรณ์เนี่ยแหละ บางทีเราไม่ได้ผสมอ่ะเออเราทิ้งไว้เฉยอ่ะม่วงก็เต็มเกลื่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาผสมด้วยเพื่อดันค่าพลังอุปกรณ์ให้สูงขึ้นไปด้วยนะครับ อย่าลืมเลยนะฮะอย่าลืมเด็ดขาดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ลองดูนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนถามว่าเพชร ผมเอาไปใช้ทำอะไรนะ หลักๆแล้วผม ถ้าก่อนหน้านี้เลยผมเน้นอุปกรณ์จ๋าเลย เพราะผมอยากได้ S ทั้งตัว ไม่รู้บ้าเหอะอะไรนะฮะ แต่จริงๆแล้วถ้าให้แนะนำเนี่ยผมมองว่าไปเปิด fairy ก็ดีนะ ให้มันถึงเลเวล6หรือเลเวล7ครับ ให้มันได้ unique เพราะว่ามันก็จะแบบยิ่งเพิ่มค่าพลังมากขึ้นนะครับ ยิ่งเพิ่มค่าพลังมากขึ้น เพราะว่าอาวุธของเราจริงๆมันได้จากกล่องพวกนี้แล้วเวลาเล่นผ่านด่านมันได้สุ่มพวกนี้แล้วฮะ ก็สุ่มจากพวกนี้ไปก่อน หรือว่าได้จากกิจกรรม เช่นเดียวกับทางฝั่งของแชมเปี้ยนเนาะมันก็ได้จากกิจกรรมเหมือนกัน ถ้าเราขยันทำกิจกรรมก็ได้แชมเปี้ยนระดับสูงๆมาเหมือนกันนั่นเองนะครับนะก็หลักๆก็ผมว่าเป็น fairy เนี่ยแหละที่น่ากดสุ่มอยู่นะครับ รวมถึง minion เนี่ยก็น่าสนใจนะ แต่ก็พยายาม balance ให้พอดีเพราะผมพยายามเปิดค่อนข้างกระจาย มันไม่ได้มีอันใดอันหนึ่งที่สำคัญนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าตอนนี้ เรา drop อะไรหมายถึงว่าตัวเราอะ drop ด้านไหนนะฮะ ก่อนหน้านี้ผม drop fairy ผมเลยมาซัด fairy ซะยับเลยฮะ ตอนนี้เลยขึ้นเวล5แล้วนะ เพราะว่าอุปกรณ์ผมจัดหนักจัดเต็มไปแล้ว เออ แต่ minion drop ไหมเออ ตอนนี้ minion เราเปิดได้เยอะพอหรือยัง เออ เราก็ต้องมาดูด้วย เพราะฉะนั้น minion ก็อาจจะมาเปิดได้ ถ้าสมมุติเราเปิด fairy ให้ได้ถึงเวล6เวล7แล้วเรามาเปิด minion ต่อก็ได้เพื่อปลดล็อก up level จัดกลุ่มกันแล้วก็เพิ่ม buff อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ลองดูครับลองดูนะ ยังไงก็ลองดูกันครับการดัน CP หรือดันค่าพลังครับผมคิดว่าไม่ได้ยากเกินไปนะอย่างผมก็เติมแค่ตัวแพ็คโฆษณานะครับแล้วก็พระอุปกรณ์ไปหนึ่งจึกนะห้ามใจไม่ไหวอยากได้อุปกรณ์ดีๆอยากได้อุปกรณ์ S นะฮะกดไปแล้วเรียบร้อยนั้นนะครับผมนะคิดว่าก็ประมาณนี้นะครับส่วนใน shop นะสมมุติใน shop ด้านอื่นนะผมไม่ได้ซื้ออะไรพิเศษเลยนะดูสังเกตผมกดแค่พวกที่เป็นฟรีที่เป็นแบบเป็นฟรีเท่านั้นเลยนะฮะไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ของจะเป็นอันนี้ดูโฆษณาฟรีมาพูดถึงกิลแล้วกันนะ เสริมเล็กน้อยนี้เสริมให้ กิลเนี่ยผมจะเลือกซื้อชิ้นส่วนเป็นหลักนะฮะซื้อชิ้นส่วนเป็นหลักไปสุ่มนะครับกับ fairy เห็นไหมผมเน้น fairy ผมบอกแล้วผมเน้น fairy แล้วก็ไปชิ้นส่วนนะถามว่าทำไมต้องชิ้นส่วนนี้นะฮะทำไมไม่กดคายคือถ้าใครมีคายอาจจะกดคายก็ได้แต่ผมชิ้นส่วนเนี้ยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้คายไงไม่ได้ใช้ตัวปืนนะครับเพราะฉะนั้นน่ะการที่จะดัน CP น้องได้เนี่ย มันก็มาจากการอัพตัวละครนี้ด้วยนะฮะตรงเลื่อนขั้นมันต้องใช้เศษน้องเองในการอัพขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็อยากได้เศษของ Iris เนี่ยมาอัพดาวเพิ่มขึ้นนั่นเองเนี่ยเห็นไหมมันจะได้ stat เพิ่มอีกมากมายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองดูครับตัดสินใจดูมันไม่ได้มีอะไรสำคัญไปกว่าอะไรแต่อยู่ที่ว่าเราตอนนี้ค่าพลังเราดันไปถึงไหนแล้วอย่างผมอุปกรณ์มันดันไปสุดแล้วไงตอนนี้มันค้างคาแล้วมันหาของยากแล้วก็ไปดันด้านอื่นให้มันได้ก่อนอะไรเงี้ยจัดลำดับความสำคัญครับจัดลำดับกันดีๆว่าอยากดันอะไรก่อนอะไรหลังนะครับผมคิดว่า fairy น่าจะง่ายสุดที่ผมพูดเพราะผมเลยแชร์ให้ทุกคนผมดันไปอัพอุปกรณ์ซะเยอะเลย นะแต่ว่า fairy อาจจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็ได้นะครับนะโอเคก็คิดว่าประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะการดันค่าพลังหรือการดันค่า CP ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมยังไงลองเอาไปปรับใช้กันได้นะว่าเราอยากจะดันตรงไหนเป็นพิเศษนะ ก็ต้องใช้เวลากับมันหน่อยฮะเกมนี้นะต้องเล่นต้องอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็สนุกดีนะสนุกมากๆนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยถ้ามีคลิปต่อไปนะครับใครที่ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ